เป็นประเด็นดราม่าที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีหลากหลายเรื่องที่สามารถแตกประเด็นให้ได้พูดถึงจริงๆสำหรับกรณีเกี่ยวกับการดราม่าเกี่ยวกับปังชานะคะหนึ่งในนั้นก็คือรูปวาดผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยนั่งอยู่ที่เป็นโลโก้ของร้านปังชาค่ะซึ่งหลายๆคนในประเด็นข่าวก็มีการพูดถึงว่ามีความคล้ายคลึงกับรูปในปฏิทินสุรายี่ห้อหนึ่งค่ะล่าสุดค่ะคุณบิ๊กซึ่งเป็นเจ้าของไอเดียของรูปดังกล่าวที่อยู่ในปฏิทินนะคะก็ออกมาโพสต์ตามหาคนที่วาดรูปโลโก้ให้ปังชาค่ะซึ่งคุณบิ๊กหรือว่าครูบิ๊กพีรมณฑ์ชมธวัชเจ้าของไอเดียรูปภาพผู้หญิงที่แต่งชุดไทยที่อยู่ในปฏิทินสุรานะคะก็ออกมาโพสต์ทาง Facebook ของตัวเองโดยระบุว่าก่อนจะไปไล่ฟ้องลิขสิทธิ์คนอื่นหันมาดูรูปโลโก้สินค้าร้านตัวเองก่อนไหมภาพวาดลายเส้นหญิงชุดไทยนั่งพับเพียบเกล้าผมมวยพันอกทัดดอกไม้ใส่สร้อยคอยื่นมือขวาเหยียดยาวนั่นน่ะคิดเองเหรอหรือเอาแบบมาจากที่ไหนมาวาดภาพนี้จากปฏิทินรีเจนซี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลงานออกแบบชุดไทยและการจัดวางลีลาท่าทางโดยผมเองและต่อมาในวันที่หนึ่งกันยายนค่ะคุณแก้มเจ้าของร้านปังชาและทนายความก็ได้มาชี้แจงในรายการโหนกระแสยืนยันว่ารูปภาพหญิงใส่ชุดไทยในโลโก้ของร้านเป็นรูปที่วาดมาจากรูปภาพของคุณแก้มเองโดยคุณแก้มเปิดเผยว่าได้จ้างน้องคนหนึ่งให้วาดลวดลายเส้นโดยมีการบรีฟกับผู้วาดนะคะว่าอยากได้ภาพหญิงใส่ชุดไทยในลักษณะนี้ถ่ายทอดความเป็นไทยแล้วก็ยกตัวอย่างว่าเช่นแบบของสุรายี่ห้อดังแต่ไม่ได้บอกให้ไปลอกเลียนหรือว่าใช้รูปภาพของทางปฏิทินมาเป็นแบบยืนยันว่าเป็นรูปภาพของตัวเองท่าทางที่ใช้ก็เป็นท่าที่ลองทำแล้วคิดว่าสวยดีก็เลยเลือกค่ะและเมื่อถามถึงตัวคนวาดว่าไปว่าจ้างบริษัทหรือว่าไปว่าจ้างใครให้เป็นคนวาดรูปภาพดังกล่าวให้คุณแก้มก็ไม่ได้ตอบเพียงแค่บอกว่าให้ความผิดเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวค่ะหลังจากจบประเด็นนี้นะคะบน Facebook ของครูบิ๊กก็ได้ประกาศตามหาตัวคนที่วาดรูปภาพดังกล่าวพร้อมกับระบุข้อความว่าประกาศคนหายวอนนักสืบชาวเน็ตช่วยโชว์ skill ช่วยสืบหน่อยเถอะครับว่าคนที่รับงานวาดรูปเส้นแบบนี้คือใครอยู่บริษัทไหนซึ่งหลังจากโพสต์นี้มีการเผยแพร่ออกไปเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์ว่าผู้ว่าจ้างต้องรู้ว่าใครเป็นคนวาดซึ่งครูบิ๊กก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาไม่ยอมพูดนะครับ